สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศโครงการใหม่ของแสนสิริที่หัวหินกันนะคะ นี่ค่ะสระว่ายน้ำค่ะ คือปลาพามาชมด้านในก่อนเลย ปลาเป็นเซลล์ประจำอยู่ที่โครงการนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดมาก็ติดต่อปลาได้เลยค่ะ เดี๋ยวปลาพาชมรายละเอียด พาดูราคาโปรโมชั่นพิเศษพิเศษให้เลยค่ะ ด้านในที่เราเห็นนี้จะเป็นฟิตเนสนะคะ ช่วงเย็นค่ะ มีอุปกรณ์ครบครันค่ะ สระว่ายน้ำที่นี่ก็จะเล่นสเต็ปนะคะ มีโซนอาบแดดนะคะ มีเกาะกลางกลางสระนะคะ มีโซนสไลเดอร์ค่ะ เด็กก็เล่นได้ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวปลาพาชมบรรยากาศภายในโครงการ ช่วงเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆนะคะ ก่อนกลับบ้านค่ะ โครงการยังไม่แล้วเสร็จ 100% นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีช่างเก็บงานบ้าง เริ่มโอนได้ประมาณ 15 ตุลานี้เป็นต้นไปนะคะ ลูกค้าเก่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ โครงการสวยมาก คอนเซปต์ที่นี่ก็จะเน้นสีสันเลยค่ะ เป็นสไตล์คิวบานะคะ เอาวัฒนธรรมของประเทศคิวบามาผสมผสานกับความสนุกสนานของหัวหิน ความเป็นเอกลักษณ์ของหัวหินค่ะ รวมไว้ที่นี่เลยนะคะ The Happy Color of หัวหินนะคะ จะสังเกตว่าเรามีสีสันเกือบจะทุกจุดนะคะ มาโครงการนี้รับรองได้ว่าสนุกสนานแน่นอนค่ะ ดูสิคะด้านในสุดจะเป็นล็อบบี้ค่ะ ล็อบบี้กลางของเรานะคะ ส่วนด้านบนจะเป็นสระว่ายน้ำชั้น2นะคะ คือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศก็คือเบื่อชั้น1แล้ว ก็ขึ้นมาเล่นสระว่ายน้ำชั้น2ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ โครงการของเราฝาก La Habana ไว้ด้วยนะคะ ถ้ามาที่หัวหินแวะชมโครงการ La Habana ได้เลยค่ะ ติดต่อปลาได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆจะรีวิวให้ชมอีกนะคะ บ๊ายบายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ